ไม่บ่อยค่ะที่คนเบื้องหลังจะฮอตยิ่งกว่าดารานำนะคะแต่ว่าเกิดขึ้นแล้วค่ะผู้กำกับหนังสัปเหร่อนี่เองค่ะต้องเตทิติศรีนวลนะคะเจ้าตัวบอกยังงงเลยเพราะว่าเป็นตัวเองเนี่ยแหละที่คิวทองสุดๆค่ะเข้ากรุงเทพเดินสายออกสื่อบ่อยๆนะคะเล่าเบื้องหลังภาพยนตร์รายได้สูงทะยานสู่700 ล้านบาททั่วประเทศค่ะ วันนี้ต้องเตมาอยู่ที่ไทย PBS นะคะร่วมวงเสวนาจากจักรวาลไทยบ้านสู่พลังอีสานสร้างสรรค์จึงได้สะท้อนถึงแรงหนุนล่ะค่ะในวันที่หนังไปฉาย 9 ประเทศจากเดิมมีนายทุนอยู่แล้วหนุนอยู่แล้วก็จริงนะคะแต่ว่าสำหรับงานภาพเทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกยังไม่เต็มที่สมกับที่วาดเอาไว้ซึ่งต้องเตเชื่อว่าดีได้กว่านี้หากมีทุนที่มากพอค่ะที่สำคัญจักรวาลที่เหลืออยู่ของภาพยนตร์ไทยบ้านยังมีจักรวาลจิตจักรวาล AI อีกซึ่งต้องจัดหนักงาน CGI ยิ่งกว่านะคะตอนนี้ยังเป็นแค่โครงเรื่องแต่ที่ขาดคือเงินทุนเพื่อพัฒนาต่อค่ะ
ก็จำเป็นมากครับ มันคือมันทำให้ขีดจำกัดเรากว้างขึ้นนะครับใช่มันทำให้กรอบเราใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับทุนก็เป็นส่วนสำคัญครับพยายามให้มันเล่าด้วยภาพ ใช่ครับทั้งที่จะมันเป็นภาษาอีสานอยู่ก็จริงแต่ถ้าภาพแล้วคนดูแล้วเข้าใจอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะเข้าใจทั้งโลกมันก็อาจจะเข้าใจทั้งสากลขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อย่างสัปเหร่อนอกจากจะ สร้างรายได้สร้างความสำเร็จในประเทศแล้วเนี่ย ถ้ามองว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆรัฐบาลควรจะสนับสนุนต่อให้มันไปได้ไกลกว่านี้ครับไปต่างประเทศไปเมืองนอกให้คน ที่อยู่วัฒนธรรมอื่นเขาได้เห็นวัฒนธรรมเราจริงๆจังๆอย่างที่รัฐบาล อยากให้เป็นครับ สนับสนุนต่อให้หน่อยครับส่งเสริมให้หน่อยครับพาหนังไปเมืองนอกให้หน่อยครับเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ไปกันเองครับทำกันเองมาตลอดแล้วก็ ยังต้องไปกันเองก็ค่อนข้างลำบากครับ
นอกจากผู้กำกับต้องเตค่ะแล้วก็อาจารย์โต้งผู้รับบทสัปเหร่อศักดิ์นะคะวงเสวนายังมีตัวแทนคนบันเทิงผู้นำตัวตนอีสานไปสู่สื่อร่วมสมัยอีกเพียบเลยค่ะทั้งพี่กบ Big Ass ผู้อยู่เบื้องหลังเพลงคิดฮอตของ Body Slam featuring สิริพรอำไพพงศ์มีเฮียหน่อยสุชาติค่ะผู้ก่อตั้งคณะหมอลำอีสานนครศิลป์ก็มาร่วมแชร์วิธีคิดต่อยอดกระแสวัฒนธรรมอีสานให้ยั่งยืนไม่ใช่มามาไปไปเหมือนไฟไม่ฟางชมย้อนหลังได้เลยค่ะที่ช่องทางออนไลน์ของไทย PBS นะคะคุณผู้ชมค้นไปคำว่าจากจักรวาลไทยบ้านสู่พลังอีสานสร้างสรรค์ซึ่งเป็นชื่องานค่ะ
เฮาก็สิเห็นเดี๋ยวนี้มันมีข้อดีคือ